ลองดึงเองไหม
โอเคนะ
กลัวไหม
ไอคือเกลือ
ฮะ ดึงกระชากสิลูกกระชาก
มันดึงแล้วอะ ดึงแล้ว
มันไม่พอค่ะ ทำไมต้องทำเองอะทำไมไม่ให้หม่าม้าทำ
พี่เป็นก็เจอแบบเนี้ย
เอามา สามสองหนึ่ง
นี่เห็นไหม
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่วันนี้ เวลาสี่ทุ่มแล้ววันนี้ออมเล็ตอะ มีอะไรบอกด้วย รู้ไหมออมเล็ตจะมาจะถอนฟันเพราะว่ามันโยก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 แล้วเวลาออมเล็ตโยกแล้วใช่ไหมมันจะมีที่ว่างอยู่ เดี๋ยววันนี้จะให้แม่อูถอนฟันด้วยอันนี้ นี่
มันคืออะไรออมเล็ต
ที่เย็บผ้า
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
ไหนแม่ขอดูหน่อย
ที่เย็บผ้า
เขาเรียกว่าด้าย
ก็ที่เย็บผ้าไง
ที่เย็บผ้าคือเข็ม
ก็ก็เข็มมาอันนี้ก็เข็มใช้กับเข็มก็เป็นที่เย็บผ้า
เออนี่นะออมเล็ตเขาอยากให้แม่อูถอนฟันนะวันนี้นะ เดี๋ยว
กว่า
ไหนดูฟันฟันออมเล็ตมันเป็นยังไงไหนขอดูหน่อย มันเป็นยังไง
เอ๊ะเฮ้ย
เออเออมันโยกแล้วเนาะ
มันมีแบบร่อง
ไม่ใช่ลูกลองโยกหน่อยออมเล็ตลองโยกให้ดูหน่อย
นี่นะ เออ
โอ้มันออกมาเยอะเลยนะออมเล็ต เห็นป่ะเชเบตเห็นไหม
มองไม่เห็น
ให้น้องดูหน่อยลูก
ถ้าออกมาเยอะมากอะเมื่อวานเราเหมือนโยกคือไม่ได้นอนเลย
นะเห็นไหมออมเล็ตนอนดึกเลยเมื่อคืนเนี้ย มาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ให้น้องเชเบตถือ ถือสำลีไว้
โอ้ไม่ได้
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวแม่อุทำเองอ่ะ
มานี่มา
อ่ะ
ออมเล็ตลองทำดูไหม
อย่าให้แม่อูบอกว่าหยิบพอตรงไหนนะอันนี้
แต่
ไม่ไม่อย่างนี้ออมเล็ตทำอย่างนี้เลย
เท่านี้ อาจารย์
ดึงได้ไม่ใช่ลูกทำอย่างนี้เลย
เอ๊ะของหนู
นี่นี่อ่ะเอาฟันออกมา
เอ๊ะ
เดี๋ยวให้ออมเล็ตม้วนฟันอ่ะ
อย่าเพิ่ง
นี่นี่เดี๋ยวแม่อูจะสอนอ้าปาก ทำงี้ใช่ไหม ม้วนอย่างนี้นะออมเล็ต
รู้แล้วแม่เคยเห็นแม่อูทำ
อ่ะลองอ่ะลองทำดู
นี่ดึงออกก่อน
อ่ะลองทำมองกระจกด้วยอ่ะลองทำม้วน
อืมอย่าเพิ่งมัว
อ้าวไม่เพิ่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวขอส่องกระจกก่อน
อ่ะให้ออมเล็ตส่องกระจกนะ
โอ้ยมาเลย
เป็นอะไรเฌอเบ็ท
โอ๊ยปวดท้องขอไปอึก่อน
เป็นอะไรคะ หนูเป็นอะไรคะ
หมากำ หมากำ
มาทำอะไรลูก
หมา หมาหมาว่า
ว่าอะไร ว่าเรื่องอะไรในระหว่างรอออมเล็ตนะ ว่าอะไรมามาว่าอะไรคะทำเสยผมดีๆปัดข้าง แล้วแม่อูจะให้เฌอเบ็ทอะถอนฟันให้ออมเล็ตพี่ออมเล็ตโอเคไหม ช่วยกันดึง
เดี๋ยวเด็กกัน
โอเคไหม
เด็กกัน
ทำได้ไหม เดี๋ยวเฌอเบ็ทก็ต้องเป็นเหมือนพี่ออมเล็ตแล้วนะรู้ป่ะ
เอาไปอ่ะ
ฟันหลอ ฟันหลอ ต้องถอนฟันนะ
สอนฝันเพียง
ใช่เสร็จยังออมเล็ต
หนู
เสร็จยัง
จะไม่สอนแต่หนูกลัว
กลัวอะไรอ่ะลูก
กลัว กลัวเวลาสอนฟันฟันแต่มันจะรอดอ่ะ
ฮะ
ฟันมันจะรอด
รอดอะไรหลุดหรือรอด
รอด
รอดคืออะไรลูก
ไม่ใช่หลุด
นะพร้อมแล้วนะออมเล็ตอ่ะ
หนูเลยใส่เองได้ไหม
ไม่ไม่แม่อูลองใส่ก่อนยังไม่ถอนหรอกลูกอ่ะ แม่อูก็พันแบบว่าชาวบ้านชาวบ้านนะคะอ้ากว้างๆค่ะลูก อ่ะ อ่ะ อ้าปากเลยอ้าปาก
เขาเลยเนี่ย
อ้าปากอ้าปากกว้าง เอ้ยเลย เลยถ้าเอ้ยเป็นอะไร อ้างกว้างเนี่ยอ้างกว้างค่ะ น่าเกลียดออมเล็ตอ้าปากกว้าง
เอ้ย
ออมเล็ต
ดึงแกะออก
ออมเล็ตจะดึงเองไหม
ไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งดึงมามา
ไม่เอาเราเพื่อตื่นมามา
ยังไม่ทันดึงเลยทุกคนแม่อุ๊งงมากเลยออมเล็ตเป็นอะไรก่อน
เอาออกก่อนได้ไหม
เอา
ไม่ต้องออกค่
อดก่อน
ไม่
ะ
ถ้าดึงอย่าเดี๋ยวมาเออดึง
ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้
ออมเล็ตรู้สึกว่าออมเล็ตโยกมากเลยนะ
ย
ที่บ้านใครทำบ้างนะที่ถ้าที่บ้านใครทำนะ
หนู
กดหนึ่งให้แม่อุ๊ดหน่อยนะถ้าที่บ้านไปหาหมอฟัน
หนู หนูกับเนินมากหนูหนูกับเนิน
กดสอง เนาะ ออมเล็ตทำแบบนี้กี่ซี่แล้ว
หลายซี่แล้วเป็น เป็นห้าแล้ว
ยกเว้นฟันกรามเนาะ ฟันกรามให้คุณหมอฟันกรามฟันข้างในเนี่ยตรงนั้นอะ
ฟันกลางคืออะไร
ที่ออมเล็ตขึ้นแล้วสองซี่อะ
ง่ายขึ้น
ออมเล็ตจะดึงเองไหม
ฮะ
ออมเล็ตจะดึงเองไหม
อย่าเพิ่งขอดูก่อนได้ไหม
ดูอะไรอะ
ดูกระจก
โอ้ยเจ็บ
เอ้า ออมเล็ตลองดึงเองไหม
อืมอืม
ลองไหม
รอแล้วรอแล้ว
อืม อืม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 
เข้าไปรถ
ลองดึงเองไหม
จะดีนะ
กลัวไหม
อ่ะ อายคือเกลือ
อ่ะลองทำเองนะลูกลองทำเอง
มันจะเบบีโรชูดีชูดี
ลองทำเอง
ไม่จำได้ไหม
ขอดูกระจกก่อน
เหมือนแต่เบบีโรชูดูชูตือชูดีอ่ะจำได้ไหม
เฮ้ย มามัดขนาดนี้
ทำไมอ่ะ ลองดึงได้ออมเล็ต
หลุดหลุดพวงแน่มะ
ปวดแน่มะ
มันน่าจะหลุดข้างในที่จะงอกออกมาด้วย
เช็ดให้เช็ดให้
อ่ะดึงเลยลูก
อืม
เฌอเบ็ทให้กำลังใจอย่าเอาไปนั่นแม่แม่จะเอาสำลีมาให้พี่ออมเล็ต
ไหน ที่เก็บไว้
แมว เอาเงินเรามา
ฮะกลัวเหรอ
มันแบบ
กลัวอะไรก่อน หลายซี่แล้วนะที่ทำอ่ะ
แต่แม่อู ซีซีอื่นนะแม่อูไม่เคยแม่อูไม่เคยถ่ายคลิปแต่อันนี้มันแบบ ตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นอะไรก่อน
มันโยกเยอะเลยไม่
เนี่ยจริงๆนะดึงก็ออกแล้วเอาแบบว่า
มัน
ไม่ต้องใช้เชือกอันเนี้ย
ต้องเจอโอเบเป็นวิเวิร์ด
ก็ได้นะ
ได้เหรอ
ฝาแฝดอะได้เหรอ
เอาเด็ดโยกไปโยกมามันสามารถหลุดเองได้นะ รู้เปล่าเอาลองดึงนะกระชากเลย
อืม
กระชากกระชากไปเรื่อยๆเอาเร็วๆ
เอามา
อะไร เป็นอะไร
เอามาแล้วไม่
เป็นอะไรน้องเฌอเบ็ทถามว่าเป็นอะไร
อะไร
เอาเลยดึงเลยลูก
เวลาพี่เม็ดอีฟันอะ
เนี่ยดึงอะ
เนี่ยเห็นไหมไหนลองดูดิ
เวลาพี่เม็ดอีฟันน่ากลัว
น่าเห็นไหมมันโยกได้ด้วย มันโยกเองได้ด้วยอ่ะอ่ะเร็วๆ
เวลา โดนเร็ว
หนึ่ง เอาเร็วๆพร้อมยังแม่อุดึงให้เร็ว
เอาเลือดออก
อุ้ยหลุด หลุดหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมตกใจเลย
แม่โอ้ แบบ มันแบบ
กลัวอะไร
อ๋อมันไม่ตื่น
มันไม่ตื่นเต้นมันต้องตื่นเต้นยังไงก่อน
ไม่ใช่
เฮ้ยไฟไม่หลุดแล้วรอบหมูพี่เม็ด
อันนี้ตื่น
อ่ะเร็วๆเม็ดเร็ว
ไฟไม่หลุดแล้วรอบหมูพี่เม็ดจริงๆดูเร็ว
ตั้งสติมาแม่อุดึงให้มา
ดู ดูเร็ว
หนึ่งมา
แม่อูไม่แม่อูขอร้อง เอาออกได้ไหม
ไม่ได้แหละ มันเคี้ยวแล้วเร็วๆอยากดึงไงดูดิ
อะไรคือหมันเกี้ยวอ่ะ แม่อู
ให้เดี๋ยวให้เฌอเบ็ทแย่งดึงนะ
โอเค
เอาเฌอเบ็ทไปดึงเลย อุ้ยข้างบ้านเขาตกใจแล้วลูก เขาไม่ทำหรอก น้องยังไม่รู้เรื่องเลยออมเล็ต
ถ้าดึงแขนก็หลุดออกไปแล้ว
อันนี้
แขนหลุดไปด้วย
เอา มา เอาเร็วๆเร็วๆอยากจะดึงเองหรือว่าจะให้แม่อูดึง เอาไง อ่ะดึงนี่ดึงเลยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เนี่ยดึงแล้วเนี่ยกระชากกันแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้น
เขาทำแบบนี้อ่ะเขาทำแบบนี้
เอาไหมอูทำให้มา
มามา มามามา
แล้วเขาทำแบบนี้มามาเขาทำแบบนี้เลย
เออไหนทำไงทำไง โอ้โหแรงไปสงสารพี่ออมเล็ตมาเร็วลูกมา
มามา
น้องน้องก็เป็นนี่มะคำนี้
มา มามา
ครับเช้านี้เลยมะ
อ่าแม่อูจะดึงให้ออมเล็ตแล้วนะ
ค่ะครับเช้านี้
ทำไม่ได้
แม่อูนับหนึ่งถึงห้านะ
ไม่ทำได้ไหมอย่าดึง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดึงกระชากสิลูกกระชาก
หนูดึงแล้วอะ ดึงแล้ว
มันไม่พอค่ะ ทำไมต้องทำเองอะทำไมไม่ให้หม่าม้าทำ
พี่เป็นก็เจอแบบเนี้ย
เอาวะ
เป็นอะไรลูก โอ้ถอนฟันจะไม่รู้จะกี่ครั้งแล้วลูก มา มามามาทำให้มา มาหนึ่ง
มาคอยมา
ไม่ใช่
มาค่ะนี่พี่เบส
กระชากขึ้น
แม่อู ออมเล็ตอยากให้แม่อูดึงอะ
เออ มา
อย่าทำแรง
อืมทำไม่แรงหรอก
ออมเล็ตกลัว
โอเค จับจับมือมาแม่เอาไว้ไป
มา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาพ่อเอ็มดึง
มามาเขาไปทำเดนรถมามาเขาไปทำเด
ไม่ เดี๋ยวถ้าออมเล็ตร้องไห้อย่างนี้นะเขาทุกคนเขาก็จะว่าแม่อูว่าแบบทรมานออมเล็ตแต่ทุกๆครั้งที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะออมเล็ตก็ดึงง่ายดายโดยที่ไม่ต้องคิดเลยนะ
ใช่
เข้าใจไหมทุกคนจะมองว่าแม่อูเนี่ย ทำร้ายออมเล็ตนะลูก เข้าใจปะ ลูกเป็นคนไปเรียกแม่อูใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ไหม เออ แล้วทำไมต้องร้องไห้อ่ะ ตั้งสติดิ
เราไป
ฟัน ฟันแค่สี่เนี่ย หลุดมากี่ซี่ละสี่สี่สองแปดเก้าสิบ หมอฟันถอนยังเจ็บกว่าอีก อ่าถ้าออมเล็ตไม่ถอนแม่อูก็จะไม่นี้แล้วนะแม่อูจะไป นอนแล้วนะ
ดูหนังดูหนัง
เออ
โอเค
อ่ะ พร้อมยัง พร้อม ไม่เจ็บหรอก
แล้วพอดึงแล้วหมาม่าหมาม่าต้องให้ลูกเข้าไปเลยนะ
เออ
แล้วอ่ะ
เอาสำลีสำลีที่พี่พี่น้อง
สำลีสำลี โอ้โอ้หมาม่า
โอ้
เดิน
อย่าเพิ่งดึง
ยฉันมีค่ะฉันมีค่ะ
อ่ะสำลีค่ะอ่ะอ่ะ
เอาออมเล็ตพร้อมแล้วบอก พร้อมแล้วบอกอ่านะพร้อมแล้วบอก อย่าร้องไห้ลูก
อย่าดึ ง
อ้าว ถ้าจะให้ดึงตอนไหนบอก
สาม สอง หนึ่ง
นี่ เห็นไหม
เอาพูดไม่จบนะ
ไม่เจ็บลูก ฟันพี่ออมเล็ตนะ
ขอดูขอดูแผลหน่อยขอดูแผลข้างบน
ฟันพี่ออมเล็ต
อุ้ยแผลข้างบนฟันน่ามีอ่ะ
กลัวไหมแหม
ไม่ ไม่
นี่นะฟันของออมเล็ตนะ นี่ฟันออมเล็ตนะ เรียบร้อยแล้วแม่อูจัดการเรียบร้อยแล้ว
ไม่เจ็บ
ฮะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยเหรอ แล้วออมเล็ตร้องใหม่อ่ะลูก
ไม่เจ็บเต้น
ตื่นเต้น ตื่นเต้นนะ ไหนขอดูขอดูฟันที่หลุดไปหน่อยได้ไหม
โอ้
ขอดูที่ปากอ่ะ อ้าปากก่อน อ้าออกมาดิ เอาสำลีออกมา เออ เอาสำลีออกมา
อยากอยากเคยเธอ
เอาออกมาได้ไหม
โอ้หาเหมือนติดไม่มีฟันไหนเลยอ่ะ
นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เจ็บไหม เจ็บไหม หายแล้ว อู้ หายแล้ว โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่อูก็ถ่ายคลิปออมเล็ตฟันหลุดวันนี้นะคะ แม่อูปิดคลิป
อีฟันนี่ดู
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อะไรอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง
อีฟันนี่ดูหน่อย
SHERBET FUNNY ด้วยนะคะ
อีฟันนี่ดูหน่อย
สรุปออมเล็ตเจ็บไหม
แม่
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแล้วร้องไห้ทำไมคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแค่นี้
ตื่นเต้นเมื่อดูตื่นเต้น
ยังทำอย่างกับแม่อูจะทำร้ายเนี่ย เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ว่าแม่อูเป็นคนใจร้ายหรอกออมเล็ต อ่า จริงๆใจร้ายไหม เป็นคนยังไงแม่อูเป็นคนยังไง
เป็นคนดี
เหรอ?